สวัสดีครับผู้ชมมาจากช่องนี้นะคะ วันนี้ครับเรามาผมมาวาดรูปคนเดียวนะคะเพราะไม่มีใคร มาด้วยนะครับโอเคไปวาดอ้าว
สวัสดีครับขอชอบบอสตัน Channel กันอีกแล้วนะครับ
วันนี้ครับเราจะมาถ่ายชื่อนักฟุตบอลกันนะครับ ก็คือมีคนจะบอกแล้วก็มีคนนึงเขียนเลขเออไม่ใช่สิ บอกแล้วก็เขียนเลขนะครับ
ไม่ใช่เลข
เขียนเบอร์ข้างหลัง
เออเบอร์ข้างหลัง
โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย
โอเคผมจะบอกก่อน
ไม่ใช่เขียนด้วยกันสองคนเลย
โอเค ใคร คิดว่าอยากให้บอกเลขเลยครับ
ไอซี่
เมสซี่
ถูกต้องสองคนนะครับเอฟนะครับ เลข10กันสองคนเลย
เลข 10ครับ
โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย แล้วเดี๋ยวก่อน
กระดานนี้ครับก็คือกระดานไวท์บอร์ดนะครับถ้าใช้ blackboard ก็น่าจะ <laughs> ลบไม่ออกนะครับเพราะผมใช้ไวท์บอร์ด
โอ
สีแดง
เคไป
ผมลบแล้ว
ไป โรนัลโด
โรนัลโด ทำโลกกันนะครับ
โอเคเสร็จแล้วครับ อ้าวเบอร์ 7เหมือนกันอีกแล้วครับ
โรนัลโดใครรู้ครับเบอร์7ครับ
ไปนะครับเราจะเอาใครดีเนาะ
ใครรู้บอกด้วยนะครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
มอร์เมซาร่า
เฮ้ ซาร่าซาร่า11ครับผม
อ่ะครั้งนี้จะให้เขียนคนเดียวเดี๋ยวลอกกันนะครับโอเคงั้นผมเขียนคนเดียว
มีคนเป็นคนเลือกก่อน เอา ฟิมิโน่ละกัน
มิโน่เหรอ
เลข9ถูกต้องครับอ่านเห็นไหมครับเลข9โอเคเลข9แล้วครับ
ต่อไปตามผมเลือก โอ้ย เดี๋ยวผมเลือกของอลิซาอานูครับ คนที่ปั่นโค้งเก่งที่สุดนะครับในลิเวอร์พูล
อุ้ยยากมาก6ถูกต้องไหมครับ
66ครับถูกต้องครับ
เย้ ต่อไปผมเอา เฮนสันครับผม
เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สัน
เฮนสัน โอเค ถูกต้องครับ แล้วเดี๋ยวมาตั้งเลือกครั้งสุดท้ายแล้วก็แค่นี้ครับ
ถ้าเลือกครั้งสุดท้ายแล้วก็
จบคลิป
พี่ไบร์ทอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
จบคลิปครับโอเค ตั้งเลือก
เอาใครดีครับใครดีครับ
อุ้ย
ใครดีครับ นั้นเอา ประธานรัดฟอร์ดครับ
สายปอดเบอร์เท่าไหร่ฉันไม่รู้
ห้ามเอาเม็ดเดียวนะครับตาห้าม ครั้งนี้คือโจทย์ของไบตันนะครับคือห้ามเอาเม็ดเดียวครับ
ทำไมอ่ะ
เอาไปได้เพราะเดี๋ยว มันรู้เองครับ
โอเค เย้ ถูกไหม
ถูกครับ โอเคต่อไป
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ บ๊ายบาย